เอาพักหน่อยก่อนครับ
ท่านไปไหนมานี่
ไปดูข้าวครับ
ไป
ฮะ
ดูนาข้าวค่ะ
ข้าวผู้ใหญ่มานนท์รักใคร่ค่ะที่นครสวรรค์
เหรอท่าน ไปอะไรตามอะไร
ไปดูนาข้าวมาอู้สุดยอดเลยนะข้าวสวยมากกอก็ใหญ่
อ๋อโอ้
เขียว
ครับ
ไม่แข็งไม่ตั้งแล้ว ผู้ใหญ่บอกว่าคุ้มกับราคาที่ซื้อมาจริงๆโสมแดงครับรู้จักไม่รู้จนสุดยอด
อ๋ออ๋อ อ่ะ
ตัวนี้ค่ะ
ไอ้ดากอนเป็นไงท่านดากอนเห็นข้าวแล้วเป็นไง
ค่ะ โอ้โหสุดยอดขนาดเป็นลูกชาวนานะคะ เพราะว่าปกติใช้แต่นาหวานนะคะทำแต่นาหวานที่กำแพงไม่มีนาดำนะคะ
อ่า เออ เหรอ
อันนี้เห็นนาดำแล้วกอแบบมหาศาลมากแล้วแล้วก็
อืม
ลด ผลผลิตเพิ่มต้นทุนในนาข้าวได้ดีมาก
โอเคขอบคุณอ่ะท่านเคยเห็นข้าวสวยขนาดนี้ไหมที่ใช้โสมแดง
ไม่เคยพบไม่เคยเห็นหรอกอาจารย์
อ๋อ
ขนาดท่านผู้ใหญ่มานนท์ท่านยังบอกว่าท่านใช้ทำนามาไม่รู้กี่ปีไม่เคยเห็นแบบนี้
เหรอ อ๋อ
ใช้โสมแดงไปแล้วอาจารย์มาดูข้าวนี่
อืม
สมเด็จเห็นแล้วตื่นเต้นมากเลย
อืม
ท้องใหญ่กอท่านดู
อืม
นี่อันนี้ตรงนี้ยังไม่ท้องใหญ่เท่าไหร่ตรงนู้นมันออกมั่งแล้วเนาะ
อืม
แต่ท่านดูใบเขียวใบตั้ง
อืม
อุ้ย เห็นแล้วบอกได้เลยว่าโสมแดงลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตดีมาก
ทำผลผลิตก็ตกต่ำมีหนำซ้ำปุ๋ยก็แพงทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่คุ้มเสีย พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป ใช้นี่เลยโสมแดง อาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิดสูตรเข้มข้นสกัด